หนูเหรอ
สวัสดีค่ะ อันนี้ตัวอะไรคะ หมู
แม่ปล่อยเลยเหรอ
ค่ะ ไปเดินไป เดินไปก่อนไปให้ข้างในก็ได้ลูก ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์เอ็กซ์คลูซีฟ ที่ขอนแก่นนะคะ นิตาจะเดินไปตรงไหนคะลูก นี่นิตามาแล้วกวาง กวางนิตาเดินถ่ายรูปด้วย มายืนเร็ว ยืนเชยแล้ว โอ้ อยากกินอีกกวางอยากกินอีกยกกวางอยากกินอีก
มีหางด้วย
ไหนคะต่อไปให้อะไร ออโต้มาเดินตรงทางครับ มาเดินตรงทางแล้ว
มีแต่
เดินเดินเดิน
เดินตาม
เดินตามด้วย
นี่นกอะไรอ่ะแม่
นิตาเดินบนนี้เดินบนนี้เดินบนทางนี้แล้ว โอเค มันตามนิตา น้องเดินตามนิตาเลย ไปให้ตัวนู้นบ้างลูกไปให้ตัวนู้นบ้าง ไปแล้วนะคะไปแล้ว นิตาให้อาหารกวางนะคะ น้องกวาง ให้น้องกวางนะให้น้องกวาง
ไม่กินอ่ะ
ไม่กินเหรอ ตัวนี้ไม่กินนิตาข้างหลังข้างหลัง
ใช่
ข้างหลังกินข้างหลังกิน
ใช่ มันกินอะไรกัน
มาให้มาหาแม่
แม่มันกินอะไรกันก็
มันหิวข้าวเนี่ย เอาแบ่งอะไร อย่าเพิ่งยุ่ง ไม่กินเหรอ
ใช่
ตัวไหนกิน ตัวนี้กินเหรอเอาตัวให้ตัวนี้ก็ได้ลูก
ไม่กินอ่ะ
โอ้โห กินใหญ่เลย โอ้ยตัวใส่ตัวนี้มันหิวอะลูก นิตาไปให้หนุนหนูไปให้หนุนไปให้หมูป่าหน่อยหมู ให้หมู อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง อย่าวิ่งอย่าวิ่งมันอยากได้อาหาร
มันกินของหนูตั้งเยอะ
โอ้ยนี่หมูหมูหมู
ตัวที่นอนก็ได้ค่ะนี่ให้พี่เขาให้มา
เขากินอยู่
หมดเลย
หมดแล้วไปตัวต่อไปไปตัวต่อไป
ออโต้ นั่นอุ้ย
ข้าหมู
มันยิ้มให้เลยหมู
อันนี้ม้าแคะนี่ตามมาดูนี่ม้าแคะ
ทำไมมันยิ้มให้วะ
โอ้ยฉันเปี้ยนเลย
มานี่เลยไอ้หมู มันยิ้มให้เลยอ่ะ
พ่อระวังลูกตกสระถอยหลังตกสระ
อย่าจับหัวจับหัวปุ๊บจับหัวปุ๊บ
น่ารัก
น่ารักเหมือนไอ้ดอกไหม มันคล้ายๆกันเลย
นี่ตามมาเดินตามทาง
เดินทางลูก
แม่ค่ะ ไม่เกียร์เกียร์แคท
เมียแคทใช่เมียแคท
ทำไมเขาทำไมมันมีบ้านไหม
ยับเกียร์
เมียแคทอาหาร
แม่
ค่ะ
ทำไมถึงทำไมไม่มีอาหาร
อาหารเราหมดแล้ว
อาหารละหมดไงลูก
ไม่มีอะไรกินเลยมาเดี๋ยวโอ้
หมูวิ่งตามแล้วนี่
ยไม่ตาดูไหน
เอ๊ะหมูมันเหมือนไอ้ตัว
หมูวิ่งตาม <laughs> หมูวิ่งตามนิต้ากับออโต้มา
มันยิ้มมันยิ้ม
โอ้ยดูอีกตัวนึงดิ
มันยิ้มตามเลยอ่ะ
น่า มันรู้ว่าเรามีอาหารหรือเปล่านะ
ไม่มีหมดแล้ว
ออโต้ไม่วิ่งหนีถ้าวิ่งหนีมันจะวิ่งตาม
จับได้นะโอ้มันแกงหางเหมือน
เราต้องอยู่เฉยๆเราต้องอยู่เฉยๆห้ามวิ่งต้องเชื่อ
มันเหมือนหมา
คืออันคือบักดอกขวด
แม่คะ
เห็นไหม
เรือบักดอก
ถ้าเรายืนเฉยๆมันจะไม่ตามใช่ไหม
อุ้ยดูจิงโจ้เห
ไอ้ตู้
บักดอกคือมัน
รอ
ไหนจิงโจ้หรือเปล่า
เออเดี๋ยวมันแกงหางขึ้นกันเลย
ของ
อย่าวิ่งนะเดินห้ามวิ่งครับ
ของหนู
เดินไปดูลองเดินไปดู พ่อตะกร้าวางนี่ก็ได้นี่หมดแล้ว
แม่คะ
ค่ะ
ไปลูก
โอ้ยดูจิงโจ้ของจริงนี่นะ
เอ้าจิงโจ้นี่ไปดูจิงโจ้ไหม
โอ้จริงๆด้วยนี่ตา
นี่ตามมาดูจิงโจ้ของจริงแล้ว นี่ตามมาดูจิงโจ้ก่อน เราจะไปดูจิงโจ้กันต่อนะคะ จิงโจ้เป็นสัตว์ของประเทศออสเตรเลีย เด็กๆตื่นได้ตื่นใจมากเลย
แช่น้ำอ่ะ
โอ้เราไม่มีอาหารให้จิงโจ้เลย จิงโจ้สีขาว เจ้าจิงโจ้น้อย
ก็หาไปแช่น้ำด้วย
ดูเฉยๆนะลูกไม่เข้าไปใกล้นะ เซฮายก่อนเซฮาย
ตัวผู้เหรอทำไม
ไม่รู้เหมือนกันเลย
มันหลับตาล่ะถ้าตัวทำไมมันลืมตา
ฮะ
นอน
มันร้อนหรือ
แมน
เป็น
เปล่า
จะบอกนะถ้าเป็นตัวเมียนะมันก็จะมีกระเป๋าหน้าท้องถ้าเป็นตัวผู้ก็จะไม่มี
อ๋ออันนี้ตัวผู้หรือตัวเมีย
ไม่มีกระเป๋าหน้าท้องเลยตัวผู้นั่นแม่คะ
อ๋อ
ทำไมถึงทำไมมันหลับตา
มีเหตุผลนะนี่
ทำไมจิงโจ้มันหลับตา
สงสัยมันง่วงนอนอยากนอน
เอ๊ะแม่คะหมูมันเข้าไปหาว่าจะมีอาหาร
ไปลองไปตัวต่อไป
ยังไง
เฮ้ย ตัวอะไร มาแค่มาอีกแล้ว เขาให้ขี่ไหมล่ะโทษ
ตัวสีขาว มา
โอ้โห
นี่เหรอ
มาแคะมาแคะสีขาว
น่ารักไหม น่าสีขาว
โอเคมาแคะสีขาวถ่ายรูปกันค่ะลูก
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปก่อนเด็กก่อน
คนมันสวยคนมันสวย
ขนสวยมากเลย
แม่คะ
สวย
ขา
ฉันว่าทำไมฟามาเดินมา
อ้วนอ้วนฟู
อืม
โอ
ใช่ไหม
ไม่ใช่มีลูกเหรอ
้
อ้วนดีมากเลยอ่ะ
โอ้อันนี้ม้าแคะนะคะนี่ สวยเลยสีขาว
ตามจิรูนะ
เอาหมูนี่คือบักดอกอีดีเลย
มันแจ้งห่างวัดหางมันกิน
ถิ่นกำเนิด
นั่นแหละว่ามันยางคือกันเลยว่ะ นั่นแหละ
อย่าวิ่งหนีนะเดินเฉยๆอย่าวิ่งหนีถ้าวิ่งหนีมันจะวิ่งตาม
ดีใจ โอ้มันก็คนดีนะสองตัวน่ะ
ไปดูซิกรงอะไร
กินบะลงแล้วนะตัว
แม่ดูกรงนี้
หืม
ห่างกับเปลี่ยน
ตัวอะไรอ่ะฮะ
ตัวอะไรอ่ะลูก
อะไรเนี่ยแกงหางแวบๆเนี่ยเฮ้ยตัวอะไร
หืม
ไปหาก่อนโอ๊ย
เหมือนจิ้งจก
ไปดูซิตรงนี้
เฮ้ยมันลุกขึ้นมาแล้วเว้ย
เฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
แกะเดินมาหาเราอะไม่ใช่มันคือกระต่าย
หืม
ตัวนั้นน่ะคือกระต่าย
ใช่เหรอ
แม่
ไม่ใช่อ่ะ
นี่เฮ้ไปดูแกะ
แกะ
จะวิ่งไปไหนแล้ว ใช่แกะเหรอแกะ แกะ แม่อย่าวิ่งตามเขาอย่าไปกวนเขาแม่คะ
ค่ะ
เดี๋ยวหนูไปดูแกะตัวนั้นก่อน
ได้เดินนะคะไม่วิ่งค่ะ
เดือน
แม่เขาก็
เอ้า
นี่ตาแพะร้องหาแม่
ฮะ
นู่นไง แพะร้องหาแม่ นี่ไง
ไหน
เนี่ยตัวเนี้ยร้องหาแม่
หาไหน
นี่นี่
ตัวนี้เหรอ
ร้องหาแม่เออร้องหาแม่
แล้วตัวนั้นล่ะ
เอาไปสิ เจอไหม ค่อยๆเดินตาม
มันจะเดินไปไหน
จะเดินไปหาแม่เขาหรือเปล่า
แม่คะ
ขา
ถอยแล้วค่ะ
ผมแค่ไปเอาคอยมาไว้ซื้อ กันอายุแล้ว
กระต่าย
ที่ใช่ที่เชื่อมไป เอาชื่อตั้งไหนบ้าง
กระต่ายนอน
กระต่าย
อันนี้น้องแมว
น้องแมวเหรอ
มีแมวเยอะเลยมีแมวหลายชนิดมากเลย
ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ล่ะ
นี่แมว
อันนี้บ้านเขาเหรอ
เจ้าแม ว
อันนี้เขามีอาหารเหรอ
ใช่เรามีอาหารด้วย
ทำไมตัวนี้ล่ะ
ถอดรองเท้าก่อนลูก
ถอดรองเท้า
จ้าจ้าเดินมาดู
เดี๋ยวนี่ตาเรามา
มันเป็นพันอย่างไร
ไม่รู้ว่าพันธุ์ไหนอย่าส่งเสียงดังนะ เขากำลังนอนโอ้ยนี่ตาตัวนี้นอนน่ารักมากเลยเนี่ย เออ
แล้วตัวนั้นล่ะ
ไม่รู้จักพันธุ์แมว
นี่จ้า
สบายมากเลยอ่ะ
มีกิ้งก่าตัวใหญ่ให้อาเต้าดูด้วยนะเดินมาดูข้างนอก
จับเบาๆนะลูก เจ้าคือพันธุ์อะไร
ทำไม
ทำไมข้าไม่รู้จัก
ตัววิ่งหนีเลยอ่ะ เลิกไปนะ เมียวเมียว
เบาๆเบาๆเบาๆตัวนี้น่ารัก
น่ารักไหม
<laughs> ไปแล้ว
อย่าไปยุ่งกับเขาสิ
เอาทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันกลัว
หวดมันเหรอ นี่คือที่ทำอะไรแมวหมอมะ
เอาไว้ให้แมวเล่นนะออโต้
นี่ไง
อ่ะลองตั้งสิตั้งแล้วก็หมุนหมุนสิแมวจะเล่น
อุ้ยตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย
พ่อคะ
ตัวนี้อีตาลองรูปดู
สองตัวมันอยู่ในตรงนี้
ไหน
นี่ไง นี่ไง
โอ้อยู่ข้างในสวยจังเลย
ทำไม
สีเนี่ยงามสีหมอกอ่ะ
สามตัวมันอยู่ตรงเตงนี้
ฮะ อะไรนะ
อุ้ยตัวสล็อต
สล็อตหรือเปล่านี่ตาสล็อตนี่ตา
ฮะ
ใช่สล็อตไหมนี่
สล็อตเหรอ
สล็อตที่ถืออะไรนะ ที่ชอบกินอะไรนะ
ชอบ กินใบไม้
ไม่กินใบไม้
ชอบกินใบไม้กับไม้ด้วย
นี่ตามาดูหนูฮิปโปเดี๋ยวตัวนี้ลูก นี่หนูฮิปโปน่ารัก
เดินมาดูกิ้งก่าด้วย
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวสถานีต่อไปค่อยไปกิ้งก่าลูกกระต่าย
กระต่าย
ตายกินข้าวโพด
ทำไมมีหลายชั้นเลย
หนูฮิปโปมีหลายชั้นโอ้ยอันนี้สีอะไรเนี่ยสวยจังเลย
อ๋อ น่ารัก หลายชั้น
เดินมาดูนี่ดิ
อันนี้ตัวอะไรมองไม่เห็นเลย
อันนี้ตัวปลอมหรือตัวจริงเนี่ย
ตัวนี้น่ารักเหรอ
กัดต่อไหม
เต่า
อย่าแตะแรงเลย
จะทำแรง
ไม่อยู่เหรอ
เขาสตาร์ฟไว้มันเป็นเต่าจริงเขาสตาร์ฟไว้อย่าตีอย่าตี
เต่าจริงอย่าทำแรงเบาๆเอ้ยเบาๆ
อย่าตีอย่าตี
เบาๆเบา
ตี
ตัวอะไรแม่
ๆไหน หนูฮิปโปไงลูก ฮิปโปตัวเล็กๆอ่ะ
กระดองมันหักทำไม
ทำไมตัวนี้อ่ะทำไม่
ใช
มันกินอะไร
ไหน
เนี่ย
นี่ถ่ายรูปตรงนี้ดีกว่านี่ออโต้มาอันนี้ของจริงนะนี่หันหน้ามาเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้นี่ตาออโต้ไม่จับ
ออโต้อย่าไปเล่นลูก
ไม่จับโนเอาวางไว้ตรงนั้นแหละ
แล้วกระดองมันทำไมหักอ่ะ
เขาตายแล้วลูก
นี่ตาไปยืนเลยเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้
เขาสตาร์ฟ
สตับไว้
ตายแล้วเหรอ
ออก
ขาสั่นยัง
ฮัลโหล นกแก้ว อยู่นี่ จะตกไปดูนกยูงไหม
หือ
จะตกไปหานกยูงไหมแม่
มีไหม
ไม่ตกนะ
อืม หมดแล้วลูกมาทางนี้ นิตาเดินมาทางนี้ลูกนี่ทางนี้
ฮะ ยังไม่ใช่จุดเลย
ไม่มีแล้วเพราะว่าอันนี้สำหรับ เจ้าหน้าที่เขาล็อกไว้อยู่
มานี่
เดินอ้อมมา
ข้าว
มันหมดแล้วอะลูก ขอเดินอ้อมไป
ทำไมมันขึ้นไปไม่ได้อ่ะ
เขาห้ามลูกเขาเฉพาะเจ้าหน้าที่เขาขึ้นไป เดินอ้อมกรงเหรอลูก
ไม่ได้
เนี่ยเห็นต้นไม้ไหมใกล้ๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
นะคะตัวตรงนั้น
นี่ ใกล้ๆนี่
แม่คะดูตัวนั้นที่กินอาหารอยู่น่ะนี่นี่
อืม
อืม